สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
Water World
สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแม่จ๋าพาเพลินนะคะ วันนี้ อี พี เจ็ด นะคะ อี พี เจ็ด ยังอยู่กันที่สวนสยาม อี พี เจ็ด นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านทุกคนนะคะ มาทะเล นะคะ ทะเลสวนสยามนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในบริเวณ เอ่อ water เอ่อ water park นะคะ water world ของสวนสยามเนาะ พอเราเดินเข้ามานะคะ สิ่ง แรกที่เราเห็นก็คือ เครื่องเล่นที่ชื่อว่า Super Spiral นะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นขวัญใจของเด็กๆ แล้วก็ทั้งทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสไลเดอร์ขนาดใหญ่ที่มีรางน้ำคดเคี้ยวนะคะ ด้วยความสูงถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ น่าเล่นมากเลยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Siam Lagoon นะคะ เป็นโซนความสนุกใหม่ของสวนน้ำนี้นะคะ ก็จะมีอะไรหลากหลายนะคะ อยู่ในในโซนนี้เนาะ แล้วก็จะที่เป็นจุดพีคก็คือจะมีถังน้ำใบใหญ่อยู่ด้านบนนะ เมื่อน้ำเต็มถังแล้วมันจะ ไหลลงมานะคะ ซึ่งทำให้เป็นมวลน้ำขนาดใหญ่ไหลลงมา แล้วก็สาดลงมา สร้างความชุ่มชื่นให้กับทุกคนได้ สนุกนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยทั้งสไลเดอร์ทั้งอะไรก็ทั้งเล่นได้ทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่นะคะ สามารถผู้ปกครองก็เข้าไปเล่นเพื่อดูแลลูกหลานได้เนาะ น้ำก็จะไหลลงมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็สนุกดีเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปด้านในกัน เดี๋ยวเราจะไปหยุดที่ทะเลเทียมนะคะ ไปที่ทะเลกรุงเทพ แล้วเราก็มาถึงในส่วนของสไลเดอร์ยักษ์กันค่ะทุกคนสูงมาก โอ้โหหวาดเสียว แม่จ๋าก็แค่ได้แค่มองเนาะ ไม่มี ไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่นแล้วนะคะ คือหวาดเสียวมาก มันสูงมากๆเลย แล้วก็สีสันแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นสายรุ้งเลยเนาะ
แป๊บหนึ่ง
สไลเดอร์ยักษ์นี่เป็นพระเอกตลอดกาลของ
ป้าขิงอย่าบัง เดี๋ยวแม่ถ่ายนี่แป๊บหนึ่ง
เอ่อคนที่มาเที่ยวสวนสยามเลยนะคะ เป็นความท้าทายที่ เอ่อ สูงแล้วก็เสียวมากๆนะคะ สีสันสายรุ้งนะคะ มีความสูงถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรเลยนะทุกคน เท่ากับตึก เจ็ด ชั้นนะคะ ก็เขาก็ได้เปรียบว่าสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่ที่อ่านจากข้อมูลมานะคะ ก็น่าสนใจเนาะ สำหรับใครที่ยังกล้าเล่นก็มาเล่นได้นะ ส่วนแม่จ๋าก็ขอแค่เป็นผู้เชียร์ด้านล่างก็แล้วกันนะคะ ก็ที่ศึกษามานะ ครั้งหนึ่งใน เอ่อ Guinness Book นะ ก็ได้ให้จัดว่าเป็นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดในโลกในครั้งหนึ่งนะ โซนทางนี้ก็จะเป็นโซนน้ำวนนะคะ มันจะเป็นน้ำวน เอ่อ รอบๆนี่แหละค่ะ
ไหน
เขาก็จะทำเป็นน้ำวน
อ๋อ นู่นไง
ก็สามารถว่ายน้ำหรือว่าก็
แต่ว่าพวกมันไปทางไหนกันนะ
ทำเป็นตัวลอยๆนะคะ ก็ไหลมันก็จะทำ มันก็จะไหลลอยไปตามลำธารเนี่ย
Over there.
ตามธารน้ำวนนี่แหละนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในจุดที่เป็นทะเลเทียมแล้วนะคะ เป็นทะเลที่ได้ชื่อว่า อ่า ทะเลกรุงเทพนะคะ นี่แหละนะคะ ที่เขาเรียกว่าทะเลกรุงเทพนะคะ ก็เป็นทะเลเทียมนะคะ ที่อยู่ในสวนสยามนะคะ ที่เป็นทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ มีขนาดถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ตารางเมตรนะคะ ข้อมูลนี้นะคะ รับรองโดย Guinness World Record นะคะ
เอ้ย ฟิล ฟิลเฮ้ยไปเล่นน้ำตกไหมไปเล่นน้ำตกนู่นฟิลฟิลเล่นน้ำตก ไปเล่นน้ำตกไหม
ก็เป็นทะเลที่เป็นทะเลน้ำจืดนะคะ เป็นทะเลน้ำจืด แล้วก็มีคลื่นยักษ์อะไรต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือมนุษย์นะคะ ที่ทำขึ้นมาไม่ได้เป็นจากธรรมชาติจริงๆนะคะ แต่ว่าดูเหมือนเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ ดูเหมือนเป็นเหมือนทะเลจริงๆเลยนะคะ เครื่องเล่น เอ่อ ในส่วนของ ของ เอ่อ ทะเลเนี่ยนะคะ ก็จะไม่จำกัดความสูงนะคะ เด็กเล็กสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ก็ควรจะให้ผู้ปกครองก็ ดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะ แต่น้ำทะเลตรงนี้ก็จะมีส่วนตื้นส่วนลึกแต่ก็ไม่ลึกมากนะคะ ก็น่าสนุกค่ะ ก็แนะนำสำหรับ นะคะผู้ปกครองนะคะ ที่กำลังมองหาสถานที่แบบว่าพา อ่าครอบครัวนะคะ พาบุตรหลานไปเล่นไปเที่ยวกัน ก็สวนสยามเราก็ยังมีความสวยนะคะ มีความสนุกมีความสวยนะคะ ก็ลองหาโอกาสพาลูกหลานไปกันนะคะ สนุกจริงๆค่ะ สนุกพักผ่อนได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ปกครองก็ได้พักผ่อนได้ว่ายน้ำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ได้ทั้งเด็กเล็กและได้ทั้งเด็กแล้วก็ได้ทั้งคนโตเลยนะคะ ว่ายน้ำก็ไม่ได้ว่าห้ามผู้ใหญ่ว่ายหรืออะไรเนาะ นะคะ ก็ ความสวยงามก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็น่าจะมาถึงตอนท้ายสุดของวิดีโอกันแล้วแหละนะคะ แม่จ๋าก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับ การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจ เอ่อเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์ไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรต่างๆ ที่เข้าเอ่อทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในวิดีโอของแม่จ๋าเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมมากเลยนะคะ
I wait for someone come
แม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากมายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ
and I will keep here.
เอ่อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย